เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านสามหลังที่เช่าของกรมเจ้าท่าคาดไฟฟ้าลัดวงจรเสียหายกว่าครึ่งร้านระทึกกู้ภัยช่วยสุนัขรอดตายในกองเพลิงครับ เหตุเพลิงไหม้บ้านเช่าวอดสามหลังรายนี้เกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกณรัตน์รัตนจินดาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับรายงานบ้านชาวบ้านถูกเพลิงไหม้จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านพักเป็นบ้านไม้หลังคาสังกะสีหน้าสำนักงานประมงจังหวัดตราดตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดพบว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังเวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาทีรถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเสม็ดมาช่วยสกัดดับเพลิงโดยใช้เวลาในการสกัดดับเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบลงปรากฏว่าเพลิงเผาบ้านทั้งสามหลังวอดไม่มีเหลือคงเหลือแต่ซากปรักหักพังที่ถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านเป็นบ้านเลขที่สี่สิบแปดหมู่แปดตำบลวังกระแจะของนายวิเชียรยอดสุขอายุห้าสิบเจ็ดปีและบ้านเลขที่ห้าร้อยสิบสี่ทับสองหมู่แปดตำบลวังกระแจะของนายโทนดาราพงศ์อายุเก้าสิบสามปี ส่วนอีกหนึ่งหลังไม่มีบ้านเลขที่ตรวจสอบในบ้านพบว่ารถจักรยานยนต์สองคันถูกเพลิงเผาไหม้ทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านถูกเพลิงเผาไหม้ไม่มีเหลือขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยได้ช่วยชีวิตสุนัขจำนวนหกตัวที่ติดอยู่ในกองเพลิงออกมาได้ สอบถามนายวิเชียรยอดสุขเจ้าของบ้านเลขที่สี่สิบแปดบอกว่าขณะเกิดเหตุตนเองทำหน้าที่เข้าเวรยามอยู่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดตราดเพื่อนบ้านได้โทรศัพท์ไปบอกว่าบ้านถูกเพลิงไหม้จึงรีบรุดมาที่เกิดเหตุส่วนชาวบ้านที่เกิดเหตุบอกว่าต้นเพลิงเกิดจากบ้านหลังริมไม่มีเลขที่บ้านและไม่มีคนอยู่บ้านก่อนลุกลามไหม้บ้านข้างเคียงจนวอดหมดทุกหลังแม้จะโทรศัพท์แจ้งหน่วยดับเพลิงแล้วแต่กว่าจะมาให้ความช่วยเหลือได้ต้องใช้เวลานานร่วมสามสิบนาทีทำให้เพลิงไหม้บ้านทั้งหมด พันตำรวจเอกณรัตน์รัตนจินดาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตนเองบอกว่าคาดว่าน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรแต่จะต้องให้เจ้าหน้าที่วิทยาการมาทำการตรวจสอบหลักฐานในวันรุ่งขึ้นต่อไปอีกครั้งสำหรับผู้เสียหายจะแจ้งไปยังฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือต่อไปขณะรายงานข่าวเพลิงสงบลงเรียบร้อยในเวลาประมาณสองนาฬิกาครับ
ไว้อย่างนี้ก่อนไว้ให้เขาก่อนดีกว่านะไว้ให้เขาก่อนไป